ฉันรักเมืองไทย
กิฟฟารีน Face Contour Applicator ช่วยคงรูปหน้าอย่างที่คุณเคยเป็น ตอนนี้คุณสับปะรดก็พาผมไปที่บ้านหนองตาเข้มตำบลนางรองในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ศูนย์พัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับพี่เจ้าสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ยสบายดีไหมครับ
ก็สบายดีครับ
วันนี้แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนชื่อคุณแอนดี้นะครับ
ครับผม
โอ้ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่ะเข้าบ้านก่อน บ้านคับแคบหน่อยนะครับบ้านคนต่างจังหวัดเนาะนอนได้ไหม
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นนะครับ <laughs> บ้านผมนี่เล็กกว่านี้อีกนะครับ
อาศัยอยู่บ้านพี่แต๋วมาบ่อยอยู่แล้ว
และนี่รู้จักกันมานานหรือยังครับ
เกือบจะ2 ปีมั้ง
หรอ
นับไม่ถึง
อาบน้ำห้องน้ำอยู่ข้างนอก
ครับผม
เนาะจะอาบนี่ไหมหรือจะไปอาบบรรยากาศ
ฉันรัก รักเมืองไทย
ฉันรัก รักเมืองไทย
วันนี้เราสองคนขอใช้ชีวิตแบบชาวอีสานแท้ๆเด้อสักวันหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้คุณสับปะรดกำลังจะพาผมไปอาบน้ำที่อ่างเก็บน้ำซึ่งไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่นะครับ แถมบรรยากาศสองข้างทางสวยงามมากๆ
ว้าว
ถึงแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดบรรยากาศน้ำ
ใช่
อุ้ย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 
ระวังลื่นนะครับ
ครับ
แถวน้ำก็จะลื่นหน่อย จอดจักรยานก่อน
โอ้ยเยี่ยมเลยไอ้ยาเดี๋ยวก่อน
อ่า
นี่เดี๋ยวจะอาบน้ำสระผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยฮะ
ใช่ อ้าวไม่เป็นไรผมเตรียมมาเรียบร้อย
อะไรเอ่ย
นี่ไง
นี่ มะกรูดนะครับ
มากรูดใช่
ทำไมฮะ
อ้าวก็ใช้ถูตัวถูผมได้เลยแบบอาบน้ำแบบชาวบ้านชาวบ้านเมื่อกี้บอกไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
ก็จริง ครับ
ก่อนอื่นเลยการว่ายน้ำอย่างถูกต้องคืออะไรรู้ไหมฮะ
นี่ก็ถือเป็นครั้งแรกของแอนดี้นะครับที่ได้ทำเรื่องสนุกๆแบบนี้อิจฉาผมใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ถึงเวลาที่เรารอคอย อย่ามากรูด
ยังไงอะผมไม่เคยอาบอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
อ๋อก็ง่ายๆเราหยิบ
ต้องเอาเม็ดออกกันไหม
ไม่ต้องบีบหน่อยแล้วก็ถูเลย บีบใส่หัวแล้วก็ถู
เฮ้ยหอมดีอะ
ก็มากรูดเนาะ ถ้าเกิดเรามีแผลที่ไหนก็จะรู้สึกทันทีเพราะจะแสบมาก
โอ้โหตรงนั้นดีมากเลยดีมากคันคัน
แหมน้ำเนี่ยเย็นสบายสบายนะครับคุณผู้ชม แถมบรรยากาศแดดร่มลมตกอย่างนี้ มันช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ฮ่านี่แหละครับ วิถีชีวิตแบบชาวชนบทไทย สุดยอด
อันนี้เคยใช้ชีวิตแบบนี้มาก่อนไหม
โอ้ย หลายครั้งแล้วครับ
เราชอบไหม
แล้วโอ้ยชอบสิอะไรอย่างนี้คือเราอยู่ในเมืองเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
พอมาอยู่ในชนบทก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ เงินก็ซื้อไม่ได้นะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคุณล่ะ
ชอบทำให้ชอบคงไม่ได้อยู่นานขนาดนี้
เออ
ไม่ได้มาบ่อยขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่คือแต่ผมเริ่มคุยกับคุณมากๆเข้าผมไม่รู้สึกคุณเป็นฝรั่งเป็นอะไร แถวนั้นแล้วนะผมว่าคุณเป็นคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะ
เพราะจมูกยังโด่งเหมือนเดิมเนาะ
เดี๋ยวขอโทษนะ ไม่ปลอม <laughs> โอ้ย
อืมบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่พิเศษหน่อย
อือฮึ
พาแอนดี้มาก็ชาวบ้านทำกิจกรรมเยอะ
อือฮึ
มีอาชีพเยอะที่เขาทำกัน
อือฮึ
แล้วก็ยิ่งพรุ่งนี้ที่พามาวันนี้เป็นเพราะพรุ่งนี้มีงานพิเศษในหมู่บ้าน
อือฮึ
ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมอาจจะเกี่ยวกับความเชื่อของคนเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะพาไปดูทั้งหมู่บ้าน
อืม
ก็มีหลายๆอย่างในบ้านนี้ชาวบ้านทำอะไรเยอะแยะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้านะพร้อมไหม เอา นอนแล้วเนี่ย นอนไม่ถอดแว่นอาปากกว้างเลยราตรีสวัสดิ์
มาถึงเช้าวันใหม่ที่สวยงามที่หมู่บ้านหนองตะเข้มครับ ว้าวนี่งานอะไรครับเนี่ยเรียกเราไปทำอะไรกัน
เอาผมบอกคุณแล้วแต่เมื่อคืนคุณไม่ได้ฟังเหรอ
โอ้ไปงานบวชนาค
อันนั้นไม่อันนั้นฝันไม่ใช่ฟัง
อ้าว
เอาที่พามาวันนี้เขาบอกว่าจะเป็นงานแห่นางแมวเป็นงานขอฝนปีนี้ฝนไม่ค่อยตกก็เลยต้องจัดงานแห่นางแมว
อุ้ย โอ้ อ๋อเหรอก็คือแห่รอบๆหมู่บ้าน
ใช่แล้วก็ให้แมวมาร้องให้เรียกฝนเพราะ
เอาแล้วแมวตอนแรกผมนึกว่าแมวกลัวฝนไม่เหรอ
ไม่ใช่ก็เทพพิรุณก็เป็นเทพที่ทำให้ฝนตก แล้วก็แมวเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่รังเกียจน้ำรังเกียจฝนบอกว่าถ้าเกิดแมวลองก็จะช่วยให้เรียกฝนทำให้พระพิรุณมาช่วยจัดฝนให้
อ่าฮะ และนี่คือเขาทำเป็นประจำอ่ะ
ใช่ แล้วก็ทุกครั้งที่ฝนไม่ตกอย่างนี้โฮเป็นไหม
ฮะ อะไรนะ
โฮ
เฮ้ย
ไม่
อ๋อโหแบบเนี้ยอ๋อเข้าใจโอ้โหไอ้แล้วก็ให้โหเดี๋ยวก็กลับบ้านไม่ได้หรอกดูสิมีกี่เท้าเนี่ยเอ้าพร้อมยัง
อ๋อ เอาเอา
โอ้ โอ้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  ไปกันเลยโอ้ โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหมที่อื่นนี่เขาฝนตกเอาตกเอาแต่ที่เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ตกเลยครับก็เลยเป็นโชคดีของแอนดี้ครับที่จะได้มาสัมผัสประเพณีแห่นางแมวดั้งเดิมของชาวอีสานก็ต้องขอขอบคุณคุณสับปะรดมากๆนะครับกับชาวบ้านหนองตาเข้มด้วยนะครับที่พาผมมาสัมผัสประเพณีไทยอีสานที่สวยงามเช่นนี้
อ้าวเฮลงมา
เอ้ลงมา
อ้าวเฮลงมา <laughs> มันมาก
นี่เป็น ใช่นี่เป็นอีกหนึ่งในงานของบ้านหนองตะเข้มนะครับ
ครับผม
เขามีอะไรหลายๆอย่างเขาก็รักษาประเพณีโบราณโบราณแล้วก็อย่างความสามัคคีอย่างที่เห็นทุกคนก็รวมใจเป็นหนึ่งทำงานร่วมกันทุกคน
เป็นกลมเกลียวแบบเป็นหนึ่งอย่างที่คุณบอกจริงๆเลย
ใช่ก็เลยโครงการที่เราลงใส่เข้าไปในหมู่บ้านนี้ยังกิจกรรมนักธุรกิจเท้าเปล่า
นะ นักธุรกิจเท้าเปล่า
ไม่รู้จักเลยครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Barefoot MBA
รู้จักไหมครับ ไม่รู้มันเป็นยังไงฮะ
เอาเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูแต่ว่าเอาแห่ให้เสร็จก่อน
เอาลงเป็นเลยแล้วเอาแล้วเอาเฮลงมาเฮ
ไปเลงมา
ลงมา เฮลงมาเฮโฮ
อายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆนะครับสำหรับสาวน้อยเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแซบอีลี่น้องกิฟต์วริษาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณตันภาสกรนทีวันนี้เธอจะมาเล่าเรื่องราวชีวิตนักเรียนนอกให้เราฟังกันครับ
ตอนที่กิฟเรียน high school อยู่ที่ประเทศอังกฤษอะนะคะ ตอนนั้นก็อายุ 15 เอง อยู่คนเดียวก็เหงามากคิดถึงบ้านนะคะ แล้วก็คิดถึงครอบครัว คุณพ่อก็โทรมาคุยตลอด เล่าเรื่องธุรกิจ เล่าเรื่องครอบครัว โดยเฉพาะตอนที่น้องชายเกิดเนี่ยน้องเกดเนี่ย คุณพ่อก็จะโทรมาบอกว่าน้ำหนักตัวเท่าไหร่แล้ว เราฟังแล้วก็น้ำตาซึมเลยค่ะ เพราะว่ารู้เลยว่าคุณพ่อรักเรามากแค่ไหน พอเรียนจบทางด้าน Design for Performance ที่เซนต์มาร์ตินนะคะ กิฟก็ตัดสินใจกลับประเทศไทยทันที วันนี้กิฟหาเงินได้เองนะคะ ก็อยากตอบแทนคุณพ่อบ้าง พอท่านเริ่มมีอายุนะคะ ก็กิฟอยากสร้างหลักประกัน ที่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ออมเงินสำหรับใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นการดูแลท่านอย่างหนึ่งค่ะ
ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
แล้วแอนดี้รู้ไหมเสียงจิ้งหรีดที่ร้องอย่างนี้ทำไมถึงร้อง
ก็เพราะว่า
ฉันรักเมืองไทย